สวัสดีครับนะวันนี้จะมา สอนการเล่น action เหยื่อในหมายที่มันเป็น ร่องมะพร้าวร่องปาล์มนะครับ แบบหมายที่ผมตกอยู่อย่างนี้ <coughs> เป็นหมายที่ช่วงนี้น้ำมันแห้งอากาศมันร้อนแล้วก็มันจะมี พวกทางมะพร้าวทางปาล์มที่มันหล่นลงมา หรือว่าเขาจะเอามาทิ้งบ้างในนี้ แล้ว มันทำให้หมายค่อนข้างจะรกนะครับ ช่องที่ปลาขึ้นกัดมันจะน้อย จะมาสอนวิธีการเล่น action เหยื่อกบ 3D Develop นะครับ เป็นกบที่เป็นพลาสติกลอยน้ำมีคุณสมบัติลอยน้ำซึ่งเราสามารถเล่น action ได้หลากหลายมากโดยการ ซึ่งถ้าเป็นหมายอย่างนี้ action ที่ผมชอบคือวันนี้จะมาสาธิตเทคนิคเล่น action ที่ผมชอบนะครับ เป็น action ที่ <coughs> เมื่อหมายมันรกมาก ปลามีช่องกัดขึ้นมีช่องขึ้นมากัดน้อย มันทำให้เราเห็นว่าเนี่ยหมายนี้ปลาขึ้นมากัดตรงไหนบ้าง มีรัศมีการกัดเข้าไหนบ้าง action ที่ผมจะเล่นคือ action ที่เป็นการกอช้าและหยุด ใน หยุดในบริเวณที่ปลาขึ้นกัดแหนแตกนะครับ หยุดและกระตุก ใช้ได้ดีในหลาย ๆ ครั้งครับ เดี๋ยว สาธิตให้ดูครับ action คือเมื่อสวะมันเยอะถ้าเรามีการ์ดกันสวะ เราก็เล่น action มาช้า ๆ เลยครับ แต่พยายามกระตุกปลายคันให้มันถี่ให้มันมีการสั่นไหวบนน้ำเยอะขึ้น เมื่อถึงช่องที่แหนแตก เราหยุด แล้วก็ลากต่อ เป็นจังหวะ ครับ แล้วก็ตีย้ำๆเรียกปลาไปครับ เดี๋ยวก็ขึ้นมาครับ แต่กัดไม่กัดไม่รู้นะครับ เพราะบางทีไม่รู้ว่าที่มันแตกเพราะว่าปลาช่อนหรือปลาอะไร ครับดู action นะครับ พอถึงบริเวณที่แหนมันแตก ให้หยุดนะครับ แล้วกระตุก สัก 3-4 ครั้งถ้าไม่ขึ้นมากัดให้ลากต่อได้เลยครับ ตั้งนะ 3D Develop นะครับ กบสายสีส้มทำงานอีกแล้วครับวันนี้ สายสวยเลยครับ เยี่ยมครับ